เดินหน้ามาถึง เอ็น เอฟ แอล สัปดาห์ที่ สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยเราใกล้แล้วทีมที่กำลังจะเข้าเส้นชัยทีมที่น่าจะเห็นรำไรว่าจะไปเพลย์ออฟแล้วนะครับ มีบางทีมลุ้นถึงแชมป์กลุ่มด้วยซ้ำไป ดังนั้นสัปดาห์นี้เข้มข้นแน่นอนนะครับ โดยทีมที่เราจะเลือกมาเนี่ยนะครับ ขวัญใจมหาชนกลับมาแล้วครับ หลังจากแพ้พ่ายไป สาม เกมรวด ซันฟานจะรอดไม่รอด แล้วอีก สอง เกมจะมีคู่ไหนบ้าง ติดตามกันเลยครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวช่องเข้าสู่ Tocktum Pansit Talk ที่จะพาคุณไปเจาะเกาะอกกับเรื่องกีฬามากมายและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ใหญ่ inside offside หรือ ringside เพราะทุกเรื่องมีมุมคิดทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เรามาเปิดหูและดูด้วยใจไปพร้อมกันนะครับ คุณอยู่กับผมครับ Tocktum Pansit วิชยคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นหู ดูแลคุณเองครับ พี่แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับตั้มสวัสดีครับท่านผู้ชม
อืมอะไรจะเข้ารายการเดือดขนาดนั้น
โอ้โหแต่สัปดาห์นี้ก็มีหลายคู่เดือดนะ
<chuckles> โอ้โห
น่าสนใจ
ใช่ไหม
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมามี quarterback ดังๆ มี quarterback ระดับที่เป็นตัวจริง แล้วก็ชื่อเสียงดีย้ายทีมอีกแล้วครับพี่สุเมธครับ ที่ฮือฮาที่สุดนะครับ นั่นก็คือ draft อันดับ สอง เมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ คาร์สันเวนซ์ซึ่งเป็นตัวจริงแทบจะตลอดอาชีพเลยนะครับ มีการย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เจ้าตัวว่างงานอยู่พักใหญ่นะฮะ ตอนนี้ไปอยู่กับ Rams แล้ว พี่สุเมธมันเกิดอะไรขึ้น แล้วการที่เซ็นแบบนี้ไปเนี่ย Rams มันคาดหวังอะไรกับการมาของเวนซ์บ้างหรือเปล่าครับ
คือแน่นอนนะเหตุผลที่ต้องเซ็นเวนส์มาเนื่องจากว่าเบตลิเปลียนซึ่งเป็น quarterback สำรองเนี่ยเราเห็นฟอร์มการเล่นแล้ว ช่วงสัปดาห์ที่แล้วที่เจอแพ็คเกอร์สเนี่ยโอ้ฟอร์มค่อนข้างจะย่ำแย่
ครับ
ไม่ใช่เป็นอนาคตที่ทีมหวังได้ละ
อืม
การที่จะเอา quarterback สำรองที่จะมาเล่นในระหว่างที่ทางสแตฟฟอร์ดเนี่ยบาดเจ็บ ซึ่งตอนนี้สแตฟฟอร์ดเนี่ยเจ็บที่บริเวณนิ้วโป้งมือขว้างบอลคือมือขวา
ครับอืมๆ
การเอาเวนส์มาซึ่งเป็น quarterback ที่มีประสบการณ์น่าจะไว้ใจได้มากกว่าลิปเปียน เพราะฉะนั้นตอนนี้ทีมก็เลยเอาเวนส์แล้วก็ตัดลิปเปียนออกไปจากทีมเรียบร้อยแล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้ว่าทางด้านของ Rams กับ Stafford เนี่ยมันผูกพันอะไรกับ draft ปี สองพันสิบหก นักหนานะครับพี่สุเมธนี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่เขาไปเอา quarterback draft สูงของปีนี้มาทดแทนมาช่วยเหลือขัดตาทัพครับพี่สุเมธครับ
ใช่ครับ เพราะว่าในปี สองพันสิบหก เนี่ยจาเร็ดกอฟเนี่ยเป็น number one draft ก็คือ draft คนแรก คาร์สันเวนซ์เป็นคนที่สอง
อืม
กอฟเนี่ยมีการแลกกับทาง ทีม Rams ก็คือกอฟไปอยู่ Lions แล้วก็
ครับ
ทาง Stafford ก็มาอยู่ที่ Rams
อืม
ปรากฏว่าจับพลัดจับผลูเนี่ย คาร์สันเวนซ์ซึ่งก็มาอยู่ในปีเดียวที่เราบอกว่า สองพันสิบหก นี่แหละ ตอนนี้ก็กลายมาเป็นสำรองให้กับสแตฟฟอร์ด ก็เลยกลายเป็นว่าสแตฟฟอร์ดเนี่ยผูกพันกับทั้งจาเร็ดกอฟที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วแรมส์เองเนี่ยก็กลายเป็นว่าเคยมี quarterback ที่อยู่ใน draft class ปี สองพันสิบหก เนี่ยถึง สอง คนแล้วตอนนี้ก็คือทั้งกอฟแล้วก็ทั้งคาร์สันเวนซ์
ครับ ส่วนจะดีขึ้นหรือไม่ก็รอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับทางด้าน Rams บางคนก็บอกว่าแบบเฮ้ยโอเคนะเพราะองค์ประกอบอื่นๆเขาก็ดีอยู่ปีกสองคนทั้งหนูน่ากลัวหรือว่าจะเป็นเอ่อทางด้าน Cooper Kupp เนี่ยก็ก็ยังรอบอลดีๆอาจจะมีโอกาสก็ได้พี่สุเมธว่าจะไปได้ขนาดไหนครับการเปลี่ยนแม่ทัพกลางทางแบบนี้เนี่ย
คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดสแตฟฟอร์ดหายเจ็บเนี่ยสแตฟฟอร์ดก็เป็นตัวจริงแล้วแล้วดูจากอาการบาดเจ็บแบบเนี้ยก็อาจจะพักไปสักประมาณสักสองหรือสามสัปดาห์ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยการที่ได้คาร์สันเวนส์มาเนี่ยก็อาจจะมาพอขัดตาทัพได้บ้างและอีกอย่างพี่เชื่อว่าทางแม็กเวย์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความสามารถในการดึงศักยภาพของพวกบรรดา
อืม ครับ อืม ครับ
quarterback เนี่ยขึ้นมาเล่นได้ดีจำได้ไหมตอนช่วงที่
ครับ
ทางอย่างเจ้าเบเกอร์เมฟิลด์เนี่ยมาอยู่ที่นี่ในช่วงเวลาแป๊บๆเดียวก็มีหลายเกมที่ทำผลงานได้ค่อนข้างน่าประทับใจเราหวังว่าคาร์สันเวนส์เนี่ยจะได้เล่นแล้วก็ได้มีโอกาสทำผลงานได้ดีพาทีมไปรอดฝั่งในช่วงสองสามเกมที่รอสแตฟฟอร์ดกลับมา
อืม ครับผมอ่ะเดี๋ยวไงรอติดตามแล้วกันนะครับ
ครับ
นั่นคือเรื่องราวข่าวสารที่มีประเด็นน่าสนใจนะครับก็หยิบยกมาคุยกันสั้นๆนะครับก็ถือว่าได้น้ำได้เนื้อนะการมาของคาร์สันเวนแล้วก็แรมส์นะครับแต่นี่คือ อี พี Preview นะครับดังนั้นเราไปเลยครับสามเกมสามคู่ซึ่งเดือดเดือดทั้งนั้นโดยเฉพาะคู่แรกต้องเป็นคู่นี้เท่านั้นเลยนะครับรถซุปเปอร์คาร์ออกสตาร์ทดีมากชนะมาอย่างยอดเยี่ยมราคาแพงสุดๆฟอร์มหรูหรามากๆซานฟรานซิสโก forty-niners นะครับที่ก่อนจะพัก bye week จากสัปดาห์ที่แล้วแพ้มาสามเกมติดต่อกันสัปดาห์นี้พวกเขากลับมาแล้วนะครับและคู่แข่งก็ไม่ใช่หมูสักเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าเจอกับจากัวร์เกมนี้มีอะไรน่าสนใจเยอะเต็มไปหมดเลยพี่สุเมธพาไปเจียระไนหน่อยครับ
คือเกมนี้ต้องจัดว่าเป็นเกมห้าดาวในสัปดาห์นี้เกมหนึ่งก็ว่าได้เพราะเป็นเจอเอ่อเป็นการเจอกันระหว่างทีม
ครับ
San Francisco forty-niners ผลงานชนะห้าแพ้สามที่
ครับ
น่าจับตาดูคือสตาร์ทห้าเกมชนะรวดแต่ปรากฏว่าอยู่ๆอ่ะไม่รู้เกิดเครื่องหลวมเครื่องหลุดสะดุดอีท่าไหนก็ไม่รู้แพ้มาสามนัดแล้วที่สำคัญคือสัปดาห์นี้ต้องเจอและต้องเดินทางด้วยนะไปแข่งที่บ้านของ
ครับ
Jacksonville Jaguars ที่มีผลงานตอนนี้ชนะหกแพ้สองแล้วต้องบอกว่าเป็นทีมที่มีผลงานที่ดีที่สุดในลีกตอนนี้เลยเพราะอะไรเพราะว่าเป็นทีมเดียวที่ชนะมาห้านัดติด
อืม โอ้
อีกอย่างที่น่าสนใจ สองทีมเนี้ยได้บายมาทั้งคู่ แล้วมาเจอกันสัปดาห์นี้เป็นเกมที่น่าสนใจทีเดียว
เกมนี้พี่สุเมธให้ความสนใจไปที่ไหนเป็นพิเศษบ้างครับ
อย่าง Niners เองเนี่ยหลายคนต้องจับตาดูเป็นพิเศษ เพราะว่าจะกลับมาได้ไหม ปัญหาที่เราเคยวิเคราะห์เกี่ยวกับ Niners ก็คือว่า อันดับแรกเกมวิ่งไม่ค่อยดีนักในช่วงที่แพ้ไปสามนัดติด
ครับ
ตัวผู้เล่นเจ็บเยอะ ไม่ว่าจะเป็นดีโบแซมเมลซึ่งถือว่าเป็นตัวสำคัญทั้งการที่รับบอลทั้งการวิ่งเป็นตัวจับสำคัญ ต้องดูว่าหายเจ็บกลับมาได้ไหม อีกคนหนึ่งที่น่าจับตาดูก็คือเท็ดวิลเลียมส์
อืม
ถ้าตัวผู้เล่นสำคัญกลับมาได้ มันก็จะทำให้จุดอ่อนที่เคยเป็นอยู่ของ Niners เนี่ยอาจจะดีขึ้นนะครับ
ครับ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่จับตาดูเป็นพิเศษก็คือเกมรับ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านั้นในเกมรับของ Niners เนี่ยทำได้ดีมากเลยในช่วง ห้า เกมแรกที่ทีมชนะ เสียแต้มเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยแค่ สิบสามจุดหก แต้มต่อเกม แต่พอมาแพ้ สาม นัดติดเนี่ย ปรากฏว่าช่วงเวลาที่แพ้ สาม นัดติดเนี่ยทีมรับเนี่ยเสียแต้ม ยี่สิบสี่ แต้มเฉลี่ยต่อเกม นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเริ่มมีปัญหา เริ่มโดน big play มากขึ้น แล้วก็กลายเป็นว่าทีมรับเริ่มยันฝ่ายตรงข้ามไม่ค่อยอยู่ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่จะต้องพิจารณาเป็นพิเศษว่าถ้า Niners จะกลับมาในเกมเนี้ยที่จะเอาชนะทีมเสือดาวมาแรงทีมหนุ่มมาแรงอย่างจากัวเนี่ยต้องมีเกมรับที่ดีขึ้น ตัวเจ็บต้องหายกลับมาได้ เกมวิ่งต้องมาด้วย
ครับ
ถ้าสามส่วนนี้โอเค ก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ถ้าเกิดวัดกันเป็นบุคคลล่ะครับพี่สุเมธจอมทัพที่ draft ต่างกันเยอะขนาดนั้นศักยภาพโดยที่ว่าไว้เหมือนที่เราคุยกันไว้ว่าเป็นประเด็นของว่าเพอร์ดี้ว่าเมื่อเกมมันเจอสถานการณ์บีบบังคับว่าเขาจะต้องแสดงความสามารถเยอะๆเกมยากอะว่ากันแบบนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นดูจะเป็นจุดที่เขาพร่องอยู่แน่นอนการเจอกับลอเรนซ์ก็ไม่ต่างจากการเจอกับโจเบโรที่ศักยภาพมันต่างกันจากตัวเลขการ draft เนี่ยจะยังเป็นปัญหาอยู่ไหม
คือถ้าเรามามองย้อนไปในช่วงที่ Niners สตาร์ทดีๆเนี่ยจะสังเกตดูว่าทีมรับยันอยู่ แล้วก็ทีมบุกเนี่ยก็ทำแต้มได้ ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ตกเป็นรอง เช่นเดียวกัน ถ้าเกมที่เจอจากัวในสัปดาห์นี้คือทีมรับต้องยันให้อยู่ ทีมบุกต้องพยายามบุกขับเคลื่อนไปได้แล้วอย่าโดนทำแต้มนำก่อน เพราะอะไร เพราะว่าบล็อกเพอร์ดี้ถ้าเราสังเกตดูว่าสามเกมที่แพ้รวดเนี่ยปรากฏว่าเพอร์ดี้เนี่ยจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องทำแต้มแข่ง
อืม
จะต้องขว้างมากขึ้น
ครับ อืม
โอกาสผิดพลาดก็ตามมาอย่างเห็นได้ชัด ก็คือในช่วงสามเกมหลังเนี่ยโดนไปห้า intercept การเล่น down ที่หนึ่งเนี่ยสำคัญมาก คือถ้า down ที่หนึ่งได้ระยะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีประมาณสักสี่ห้าหลาใน down ที่หนึ่งเนี่ย down สอง down สามมันเล่นง่าย เพราะฉะนั้นในการเล่นใน วันที่จะแข่งกับจากัวเนี่ย เกมบุกจะต้องมีเกมบุกที่ ไม่ให้บร็อกเพอร์ดี้ต้องกดดันในการเล่น down สอง down สามมาก
ครับ
เกินไป ไม่จำเป็นที่จะต้องให้บร็อกเพอร์ดี้ต้องพยายามมาขว้างแข่งขว้างสู้ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยโอกาสจะยาก ทีมบุกของจากัวเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ระดับกลางๆลีกนะอันดับที่ สิบสี่ แต่ที่เด็ดของทางจากัวคือเป็นทีมที่สามารถทำแต้มได้ค่อนข้างเยอะ คือเป็นทีมที่มีเขาเรียกทีเด็ดทีขาดได้ค่อนข้างดี คือทำแต้มเฉลี่ยต่อเกมเนี่ย ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง แต้มต่อเกมอันดับ สิบ ของลีก อันนี้คือถือว่าเป็นข้อเด่นของทีมบุก แต่ที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จในช่วง ห้า เกมหลังก็คือ ทีมรับค่อนข้างดี เกมรับป้องกันวิ่งดีมากนะ อันดับ สาม ลีก
ครับ
คือเสียระยะเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้าจุดสอง หลาต่อเกม แล้วก็อีกข้อดีอีกอย่างก็คือว่าเป็นทีมที่ได้ turnover เยอะ คือ สิบแปด ครั้ง สิบเอ็ด intercept เจ็ด fumble มากที่สุดในลีกเท่ากับทีมเซนส์
โอ้ ครับ
มันสองอย่างเลยนะที่ตะกี้พี่ตั้งข้อสังเกตคืออันดับแรก
อืม ๆ ๆ
เกมวิ่ง คือไนเนอร์ต้องวิ่งให้ได้ดี ปรากฏว่ามาเจอเกมรับของจากัวที่มีเกมรับป้องกันวิ่งดี อย่างที่สอง คือถ้าเกิดว่าโดนนำรับบล็อกเพอร์ดี้ต้องขว้างบ่อย โอกาสที่จะเสีย intercept หรือ turnover ซึ่งมันก็จะมา match กับเกมรับของทางจากัวที่กดดันให้ฝ่ายตรงข้ามผิดพลาด โดยเฉพาะ intercept เยอะด้วย ถ้าสมมุติว่า เล่นไปแล้วเข้าทางกับจากัวเนี่ยไนเนอร์อาจจะมีโอกาสแพ้สี่นัดติด คิดหนักหน่อยคิดหนักหน่อยตกนะ
ผมว่าก็อาจจะแพ้ครับพี่ <laughs> ต้องทำหน้าเลิ่กลั่ก
เออฮะ
ๆ ก่อน เดี๋ยวแฟน ๆ โกรธเอา คู่แรกผ่านพ้นไปแล้วนะครับ
อืม
Niners ฟังแล้วทัวร์มาลงได้เลยนะครับ Come on Come on Come on <laughs> ผ่านพ้นไปในเกมแรกนะครับ ไม่รู้เอาฮาหรือว่าเอาจริงนะครับ พี่สุเมธบอกว่าระวังให้ดีซันฟรานอาจจะโดนเป็นเกมที่ สี่ คราวนี้ไปต่อกันครับ กับอีกหนึ่งทีมฟอร์มร้อน สถิติชนะ หก แพ้ สอง นั่นคือ Detroit Lions จะพบกับ แอล เอ Chargers
ก่อนเปิดฤดูกาลถ้าเห็นโปรแกรมเนี้ยใครก็มองว่า Chargers น่าจะเหนือกว่า Lions แต่ปรากฏว่าพอมาถึงสัปดาห์ที่
ครับ
สิบ Lions เป็นทีมที่ชนะ หก แพ้ สอง
อืม
ในขณะที่ แอล เอ Chargers เนี่ยชนะ สี่ แพ้ สี่ คือ Chargers เองเนี่ย
ครับ
จาก หก นัดแรกชนะ สอง แพ้ สี่ ก็ดูว่าเอ๊ะสตาร์ทฤดูกาลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะว่า
อืม
ชนะแค่ สอง แต่ฟอร์มเริ่มมาชนะ สอง นัดติด ก็เลยกลายเป็นว่าเพิ่มความหวังที่จะเข้ารอบขึ้นมาได้ ส่วน Lions เองเนี่ยต้องถือว่าปีนี้เป็นสิงโตหนุ่มที่มาแรงมาก แล้วก็ มีโอกาสที่จะสู้กับทีมที่มาแรงอย่าง Eagles ได้ในสาย เอ็น เอฟ ซี แล้วก็เนี่ยอาจจะเป็นครั้งแรกของทีม
อืม
Lions เลยนะ ที่สามารถที่จะคว้าแชมป์กลุ่ม ของ เอ็น เอฟ ซี เหนือเป็นครั้งแรก
อืม
นับตั้งแต่มีการแบ่งกลุ่มใหม่เป็นเหนือใต้ออกตก ตัวหลักสำคัญก็คือปีนี้เกมรุกเกมรับเนี่ยถือว่าสมดุลมาก
อืม
ทีมบุกอันดับสอง
ครับ
ทีมรับอันดับห้า
Jared Goff ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดี ฟอร์มร้อนแรง ฟอร์มมั่นใจเอามากๆทีเดียวนะครับพี่สุเมธครับ อืมขณะที่
ใช่ครับ
Chargers ก็ดูเป๋ไปเป๋มานะ โอ้โหแบบนี้มันก็เข้าทางเลยดิครับพี่ สิงโตก็ขย้ำสายฟ้ายับเลยดิครับ
ก็มีโอกาสนะ เพราะจริงๆแล้วทีมบุกของ Chargers เนี่ยก็ระดับกลางๆนะ แต่ก็ยังถือว่ามีทีเด็ดในเรื่องของการทำแต้มอยู่ เป็นทีมที่อย่างน้อยทำแต้มเนี่ยเฉลี่ยต่อเกม ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง แต้มต่อเกม แต่ปัญหามันตกอยู่ที่ทีมรับของ Chargers เนี่ย ที่ทีมรับเนี่ยป้องกันการขว้างเนี่ยอันดับบ๊วยลีกเลยนะ ก็คืออันดับที่
ครับ
สามสิบสอง เสียเฉลี่ยต่อเกมเนี่ย
อืม
สองร้อยแปดสิบหก หลาต่อเกม แล้วมันก็ไป match กับทีมบุกของทางทีมอย่าง Lions ที่มีตัว quarterback อย่าง Jared Goff มีปีกที่ดีอย่าง เอมอนเรเซนบราวน์ แล้วก็มีปีกในดาวรุ่งอย่างแซมโรบอต้า ก็ถือว่าเกมรับ Chargers เนี่ยเจอศึกหนักมากในเกมรุกของ Lions ดูจากทรงแบบเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่าถ้าให้วัดถ้าให้เลือก
ครับ
Lions น่าจะขย้ำได้
งั้นผมถามคำถามแบบแสลงใจเลยนะครับ เอ่อ ถ้าจะพลิกจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างครับ ที่ Chargers จะกลับมาชนะครับ
คืออันดับแรกเกมรับต้องป้องกันที่ดีโดยเฉพาะอย่างที่ในเรื่องของการป้องกันขว้าง คือต้องพยายามกดดันทำให้เจอร์กอฟเนี่ยขว้างลำบาก เพราะฉะนั้นอาจจะต้องพยายาม blitz ในจังหวะที่เหมาะสม ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้า blitz นะ ต้องเปิด
ครับ
โหมดแล้วกดปุ่ม blitz ในจังหวะที่เหมาะสม คือถ้าเกมรับเล่นได้ดีกดดันทำให้ทางเจอร์กอฟเล่นลำบากเนี่ย
อืม
ก็อาจจะมีโอกาส ในเดียวกันทีมบุก Chargers เองเนี่ย
อืม
คือพูดง่ายว่าจับบอลควรจะเป็นแต้ม เพราะดูจากทรงเนี่ย คู่เนี่ยน่าจะมีโอกาสทำแต้มกันค่อนข้างเยอะ น่าจะเป็นลักษณะของการทำแต้ม
ครับ
จะไม่ใช่ทีมรับยันกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำแต้มในทุกๆการบุกได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสามหรือเจ็ดเนี่ย คือทำแต้มตุนๆไว้เนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสที่ Chargers เนี่ยจะพลิกล็อกชนะได้
เอาชื่อเป็นประกัน เอาสุเมธพลิกเป็นประกัน เลือกที่ไหนครับ
โอ้อีกแล้ว ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ โอกาสที่สิงโตหนุ่มจะขย้ำน่าจะมีโอกาสมากกว่า
ชอบจริงเลย <laughs> คู่สุดท้ายนะครับ นี่อาจจะเป็นการพรีวิวทีมพวกเขาเป็นครั้งแรกๆในฤดูกาลนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะพี่สุเมธชวนไปดูเกมระหว่าง Seattle Seahawks ที่จะพบกับ Washington Commanders ครับพี่สุเมธเข้าใจว่า Seahawks เนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆ จนอาจจะเบียดซานฟรานเข้ารอบก็ได้ ขอไปจับตาดูทีมนี้ด้วยว่ามันเจ๋งยังไงครับพี่สุเมธครับ Seattle Seahawks
ความน่าสนใจของคู่เนี้ย โดยเฉพาะยิ่ง Seahawks เพราะอะไร เพราะ Seahawks เนี่ยตอนนี้กำลังไล่ตาม Niners เราพูดกันไปแล้วว่า Niners เจอกับ Jaguars ถ้าเกิด Niners สัปดาห์นี้แพ้ โอกาสที่ Seahawks จะขึ้นนำกลุ่มถ้าชนะก็มีโอกาส
ครับ
แล้วในสัปดาห์ถัดๆไปเนี่ยถ้าเกิดอยู่ๆแล้วโมเมนตัมของ Niners เกิดจับพลัดจับผลูเสียแล้วก็ Seahawks เนี่ยเดินเครื่องต่อได้ดี ก็อาจจะมีโอกาสเป็นแชมป์กลุ่มได้ เพราะฉะนั้นเกมนี้มันเลยมีความสำคัญกับ Seahawks ว่าถ้าเกิดยังไงก็แล้วแต่ชนะไว้ก่อนแล้วไปลุ้นเอาว่า Niners จะแพ้ไหมถ้าเกิดชนะได้ขึ้นนำกลุ่มถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อ
ครับ
Niners ก็ชนะตัวเองก็ชนะโอเคสถานการณ์ก็ยังเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิด Seahawks แพ้ในเกมนี้ด้วยปุ๊บเนี่ยด้าน Niners ชนะเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าจะกลับไปในทรงเดิมที่ Niners เนี่ยมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์กลุ่มเพราะปีนี้ Seahawks เป็นทีมที่สตาร์ทฤดูกาลดีนะคือชนะสามแพ้หนึ่งแต่อยู่ๆเนี่ยพอ bye week ในสัปดาห์ที่ห้าเนี่ยหลังจากนั้นมีแกว่งนะเพราะสี่เกมหลังเนี่ยชนะสองแพ้สองแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฟอร์มถือว่าหลุดลุ่ยไปแพ้แบบเสียฟอร์มให้กับเลเว่นมาสามต่อสามสิบเจ็ดการที่เล่นในบ้านแบบนี้มันจะต้องพยายามชนะเรียกศรัทธาหน่อยแล้วเจอทีมอย่าง
ครับ
Commanders เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่ไม่ยากนักก็จำเป็นจะต้องพยายามเอาชนะให้ได้
แม่ แล้ว Commanders อะพี่ จะปล่อยผ่านไปเลยมันก็เหนื่อย เพราะว่าแทบไม่ได้คุยกับ แม แทบไม่ได้คุยกันเลย เรื่องของ Commanders กับฤดูกาลนี้น่าสนใจขนาดไหนครับ แต่ว่าเอาจริง ๆ นะ เห็นแค่ชื่อ Quarterback ก็ไม่รู้จักแล้วครับพี่ <chuckles>
เอ้าพูดถึงแซมฮาวเนี่ยนะ
ครับ
หลายคนถ้าอยู่ๆมาบอกว่าอ่ะลองพูดดูซิว่าถ้าเกิด quarterback ที่ขว้างระยะสูงสุดของลีกห้าอันดับเนี่ย
อืม
แต่ละคนจะมองอ๋อเป็นทูอาร์เป็นจอช อเลนเป็นมาโฮมจะไปนึกถึง
อืม
quarterback แบบนี้ทั้งหมด
พวกนั้น อา
แต่ใครจะไปรู้ว่าว่าจะถึงในสัปดาห์ที่เก้าจบสัปดาห์ที่เก้าเนี่ย quarterback ที่ขว้างทำระยะอันดับสองของลีกก็คือเจ้าแซมฮาวนี่แหละ
อ้อ
ขว้างไปทั้งหมดสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
อ้อ
หลาเป็นรองแค่ทัวร์คนเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นทีเด็ดของ
อืม
Commanders คืออะไรอย่างน้อยมีเกมขว้างที่ดี
ครับ
คราวนี้ก็ต้องดูว่าถ้าเกิดสมมติว่าเล่นเข้าฝักนะถ้าแซมฮาวมีแนวป้องกันที่ช่วยเขาหน่อยโอกาสปักหลักขว้างแล้วเกมรับอย่างของทางทีมอย่าง Seahawks เองก็ไม่ได้ถือว่าเป็นทีมรับที่แบบโอ้โหโหดอะไรมากมายโอกาสที่จะสู้เนี่ยมันก็ยังพอมีเพียงแต่
อืม
ในช่วงที่มีการ draft ก่อนที่จะมีการเส้นตาย deadline ของการ draft เนี่ย Commander เนี่ยส่งสัญญาณว่าทีมกำลังเข้าสู่โหมดของการที่จะสร้างทีมใหม่จบฤดูกาลนี้ถ้าสมมติ
ครับ
Commander ตกรอบสมมตินะ
ครับ
น่าจะได้เห็นการที่เปลี่ยนแปลงหัวหน้าโค้ชรอน ริเวล่าอาจจะไม่ได้อยู่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างเพราะอะไรเพราะว่าตัวผู้เล่นทีมรับสำคัญอย่างเชสยังเนี่ย
อืม
trade ไปให้กับไนเนอร์นะครับที่ไนเนอร์กำลังต้องการตัวโจมตีพอดีแล้วก็ trade ตัวผู้เล่นหลายต่อหลายคนในทีมออกไปเนี่ยเขาก็เลยมองว่า Commanders ปีนี้อาจจะเป็นปีที่โอเคถ้ามันจะไม่ดีจริงก็ไม่เป็นไรก็อยู่ในช่วงโหมดของการที่สร้างทีมในปีต่อไปก็ต้องดูว่าใครจะเป็นคนที่นำทีม ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าโค้ชหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยก่อนที่จะเป็นขั้นนั้นเนี่ยเราดูเกมสัปดาห์นี้ว่า Commanders เจอ Seahawks เนี่ยนอกเหนือจากเกมรุกอย่างที่บอกว่า แซมฮาวเนี่ยโอเคผลงานส่วนตัวดีแล้วเนี่ย
ครับ
ทีมรับต้องช่วยหน่อย เพราะทีมรับอย่างของ
อืม
Commanders เนี่ยเป็นทีมรับค่อนข้างแย่นะ เพราะเป็นทีมรับที่เสียแต้มเฉลี่ยต่อเกมเนี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดสอง แต้มต่อเกม แย่เป็นอันดับสามของลีก ถ้าเกิดทีมรับรั่วปล่อยให้ Seahawks โดยภายใต้การนำของจิโน่สมิธลุยทำทัชดาวน์ลุยทำทัชดาวน์โอกาสไล่อาจจะไม่ทัน
แต่ฟังพี่สุเมธพูดแบบนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ Seattle ที่ชนะไม่ยากถูกไหมครับ
ควรจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่า
อืม
ทรงเกมทีมบุกทีมรับความได้เปรียบของสนามเสียงเชียร์เพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากทรงเกมเนี่ยที่พี่พูดไปก่อนหน้าคือว่ามันเหมือนจะเป็นเกมที่ซีฮอคต้องพยายามชนะเพื่อที่จะกดดันทางไนเนอร์เหมือนกันแต่คู่นี้ปรากฏว่าไนเนอร์แข่งก่อนนะ
ครับ ครับ
เพราะคู่อย่างของซีฮอคเนี่ยจะแข่งตอนช่วงประมาณตีสี่ครึ่งบ้านเราเพราะตอนนี้ปรับเวลาใหม่ละนะครับ
อืมๆ ครับ อืมโอ้โฮ
แต่ยังไงก็แล้วแต่คือเกมนี้ถ้าเกิดซีฮอคชนะได้เนี่ยก็ทำให้โอกาสที่จะลุ้นในการที่จะแย่งแชมป์กลุ่มกับทางไนเนอร์ยังพอมีเพราะฉะนั้นเกมนี้เจอกับแค่คอมมานเดอร์เนี่ยต้องเก็บให้ได้
นะครับ อืม โอ้โฮ นี่เท่ากับว่าถ้าทุกอย่างเป็นใจนะ Niners แพ้เสีย แล้วก็ Seattle ชนะเสีย โอ้โฮ เดือดเลยครับ <laughs> โอ้
<laughs>
อ้าว แต่พี่สุเมธพูดย้ำอยู่ สองสาม รอบแล้วว่า Seattle ควรจะต้องชนะนะครับ นั่นคือ สามเกมนะครับที่เราเอามาเป็นไฮไลท์ให้ติดตามกันในสัปดาห์ที่
ครับ
สิบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ยังไม่จบครับ เพราะช่วงสุดท้ายช่วงที่สำคัญที่สุดรอคุณอยู่แล้วนะครับ
โอ้
สุเมธพิก
อ่าฮะ
มาแน่ครับ เริ่มต้นกันนะครับ ว่าอย่าลืมนะ ย้ำกันอีกหนึ่งรอบว่าเวลาจะบวกเพิ่มอีก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จากที่คุณดูกันเที่ยงคืนก็จะต้องไปดูตีหนึ่งแล้วนะ คู่แรกนะ นะครับดังนั้นไปเลยครับ
ใช่ครับ
ตามเวลาครับ ทางด้านของโค้ชพบกับ Patriots ครับ
คู่นี้เจอกันที่เยอรมันเป็นเกม International Series เกมสุดท้ายของฤดูกาลคือถ้าเลือกต้องเลือก Patriot เหตุผลสำคัญก็คือ
อืม
Patriot มาเล่นที่เกมอินเตอร์เนี่ยไม่เคยแพ้เลยนะชนะทั้งสามนัด
ครับ อืม
ยังตัดสินใจว่าน่าจะยังเป็นเอ่อ Patriot
Texans กับ Bengals ครับ
Bengals ครับ
Saints กับ Vikings
Vikings ครับ
ครับผม Packers กับ Steelers ครับ
Steelers ครับ
โอ้โห Packers ไม่ช่วยอะไรนะฮะ Titans กับ Buccaneers ครับ
Titans ครับ
Niners กับ Jaguars
จากัวครับ
Browns กับ Ravens ครับ
Ravens ครับ
Falcons กับ Cardinals
Falcons ครับ
Lions กับ Chargers ครับ
Lions ครับ
Giants กับ Cowboys
Cowboys
Commanders กับ Seahawks ครับ
Seahawks ครับ
แล้วคราวนี้เป็น Jets กับ Raiders บ้าง
Jets ครับ <laughs>
<laughs> ตบได้แต่ใจแอนใช่ไหมเนี่ย เจ็ตตบไม่ได้นะครับ สุดท้ายนะครับ ศึกพลังม้าวัดกับพลังควายครับ บรองโกสพบกับ บัฟฟาโลบิลส์
บัฟฟาโลชนะครับ
เอ้ย แหมนึกว่า บัฟฟาโล แพ้สิครับ อะไรอย่างนี้ มาโถ่เอ้ย ส่วนใครที่ถามหา ชีฟ ถามหา แรมส์ ถามหา ดอลฟินส์ และ อีเกิลส์ ไม่รู้คิดยังไงครับ เอ็น เอฟ แอล จับพักหมดเลยนะครับ ทั้ง สี่ ทีมใหญ่ในสัปดาห์นี้แหละครับ แหม
ครับ
ว่าแล้วใส่กันเต็มๆเลยนะครับ กับ Tocktum Talk เอ็น เอฟ แอล ในช่วง พรีวิว กันนะครับ สัปดาห์ที่ สิบ ครับ พี่สุเมธครับ เวลาหมดลงแล้วด้วยนะครับ
ครับ
พี่สุเมธ แล้วเดี๋ยวยังไงจบจากสัปดาห์นี้จะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ส่วนจะมีประเด็นไหนมาพูดคุยกันรอติดตามนะครับ วันนี้พี่สุเมธกับน้องตั้มเวลาหมดแล้วครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ